ครับ ผมเหยื่อ V2K นะครับ มีคนหนึ่งที่อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ชายอายุประมาณ40 30 กว่า 40 ปีนะครับ ได้ยินคลื่นเสียงครับ ได้ยินคลื่นเสียง จากนั้นก็ ตัดไม่หมดนะ ได้ยินคลื่นเสียงนะฮะ ว่าภรรยาของตนเองนั้น จะมีสามีใหม่ครับ เป็นหนูตกเป็นหนูทดลอง หรือได้ยินคลื่นเสียงรูปแบบเดียวกันกับผมนะครับ เมื่อผมเข้าไปเห็นเนี่ยมันจะสามารถปรับรูได้นะ แล้วพวกที่อยู่ในนั้นอ่ะมันก็จะกลัวมันก็จะออกให้นะ มันก็จะออกให้ไม่แน่ใจว่ามันปัญหาหาแตกอะไรนะฮะ ปั่นว่าภรรยาของเขาเนี่ย จะมีสามีใหม่ หลังจากนั้นเกิดอารมณ์โมโหครับ เกิดอารมณ์โมโห ได้บุกเข้าไปทำลายข้าวของครับ ได้บุกเข้าไปทำลายข้าวของจนเกิดคดีความกันเกิดขึ้น นะมันก็เป็นช่องโหว่และช่องว่าง หลากหลายรูปแบบของการจัดฉากต่างๆนะครับ โดยที่เราไม่รู้สาเหตุหรอกว่าคืออะไรนะฮะสิ่งนั้นมีอยู่จริงหรือมันไม่มีอยู่จริง หลังจากนั้นคนนั้นก็ได้ขับรถมาหาผมครับแต่หาไม่เจอครับบอกว่าขี่รถหาทั้งตำบล หาไม่เจอครับ นะ หาไม่เจอ นะฮะ ผมบอกว่าขอให้ตั้งสติ ถ้าอยู่กับผมจะไม่เป็นอะไร นะครับ ถ้าคุณได้ยินคลื่นเสียง หรือคุณได้ยินเสียงรูปแบบไหนที่ปั่นน่ะอย่างผมได้ยิน นะฮะ ถ้าคุณได้ยินเสียงทุกทรมานเขาทุกทรมานคุณรูปแบบไหนทั้งปมทั้งอารมณ์ ในความรู้สึกของคุณ เอาปมของคุณหรือสิ่งที่คุณทำผิด เอาออกมาข่มขู่ก็อย่าไปกลัวมันเพราะทุกคนนั้นมีตัวมีตนและเราจะไปกลัวทำไม นะครับ ผมบอกไม่อยู่ใกล้ผมนี่ถ้ามีอะไรมาหาผมนี่ ถ้ามันอยากจะปั่นก็มันปั่นไปสินะฮะ ผมก็โดนปั่นเหมือนกันแต่ผมไม่เคยกลัว มึงจะเอาอะไรมาขู่ก็ไม่เคยกลัวเพราะเราก็คนมันก็คนเหมือนกัน นะครับ ก็บอกว่าขี่หาผมไม่เจอครับ ถ้าผมอยู่ท่านผมก็ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นหรอกครับนะเพราะผมรู้ เพราะมันมีอยู่จริงนะผมไม่มีทางที่จะให้มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น นะครับขนาดผมเองก็ยังหาว่าเอาตัวเองก็รอดบ้างไม่รอดบ้าง แต่ผมไม่แคร์สายตาของใครที่ประจานผมนะเหมือนเจมส์จุรีนะฮะเหมือนเจมส์จุรีที่บุกเข้าทำเนียบรัฐบาลร้องเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้ยินรูปแบบเดียวกันกับผม หลังจากนั้นน่าจะ มีการเอาไปอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งหลังจากนั้นน่าจะปรับระบบเบาลง หายไปสักพักหนึ่งหายไปปีหนึ่งกลับมาได้ยินใหม่ ผมบอกว่าพวกมันเปิดเครื่องอะสิถึงได้ยิน นะฮะ